สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวจี้เครื่องรางนะครับปืนกักขังหลุมดำนะครับความสามารถของมันนะเมื่อสร้าง landmark หรือตก landmark ของฉันนะก็จะมีโอกาสนะครับ80 เปอร์ติดตั้งหลุมดำเชื่อมต่อนะส่วนอีกหนึ่งความสามารถนะครับใน turn ของฉันเนี่ยเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ38 เปอร์ขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวนะ ผมจะเล่นกับตำนานไกอานะปกติเนี่ยไกอาเนี่ยจะเล่นกับหลุมดำ dimension นะแต่ผมจะลองเล่นกับจี้ใหม่ดูนะ อย่างอื่นนะครับเหมือนเดิมปกติเลยนะครับมีหมวกไทเทเนียมโจมตี โดนก๊อปปี้ราชาที่ถูกเนรเทศแล้วก็ โดนสร้างโล่นะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเซตนี้ เจอกับบราวอนุบิสปะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เลนเจอร์บาอนุบิสนะครับว้าวว้าวว้าวใส่หมวกเกี้ยวมาด้วย ไอ้ยา อุ้ยอย่างเถื่อนเลยนะ จี้บาวนะครับ คือข้อเสียนะครับข้อเสียของเซตเนี่ย มันจะกลับเมืองลำบากหน่อยถ้าเราใส่หลุมดำ dimension มาเนี่ยมันก็จะกลับเมืองง่ายหน่อยเนาะอย่างสมมติว่าเราสร้าง landmark เนี่ยมันก็จะมีโอกาสไปพื้นที่ของมุมหรือไปพื้นที่พิเศษไง มันก็เลยกลับง่ายแต่จี้เนี่ยเราต้องพึ่ง skill กลับเมืองของไกอาเป็นหลักนะแต่ถ้ามันได้โจมตีเนี่ยผมว่ามันน่าจะโจมตีได้รุนแรงขึ้น นะ ยังไงเพื่อน ว้าวสวยเลยนะครับสวยเลย โดนก๊อปปี้เราติด เบิ้ลนะครับบลาวบลาวลงคุกออกกอไหมเนี่ยออกก็โอ้โห ของออกดีนะเนี่ย ถอยสีไปนะครับ ว่าไงน้องบลาว ไปแล้ว โดดเลย ไปเราต้องการกลับเมือง กลับเมืองก่อนนะดูดิ38 เปอร์จะขังไหม ขังคุกไหม38 เปอร์ปึกก็ไปอ้าวขังเลยนะครับขังเสร็จก็เอาหลุมดำช้อน เนาะแล้วเราก็ เหาะนะครับมันมี skill เหาะด้วย คือข้อดีของมันมันมี skill เหาะนี่แหละไกอาใช่ไหม เหาะไปเสร็จเราก็ ดูดไปทีนึงโหมังกัน2ชั้นหายเลยนะครับ ฟับเบิ้ลไปทีนึง ยังไงหนอ ฟับ บังคับย้ายนะครับเอาหลุมดำช้อนก่อนเอาหลุมดำช้อนก่อนหลุมดำ80 เปอร์ก็ติดดีอยู่นะ เชิดนะครับเชิดลงหลุมดำใช่ไหม ไม่ได้เชิดลงหลุมดำ หลุมดำช้อนอยู่ ยังไง ฟับ ติด debuff ไหมนานโดน debuff เข้าไปนะครับ เจ็บเลยโดน debuff เข้าไปเนี่ย ยังไงต่อดีนะ เดี๋ยวเราลงตรงนี้กันฟับ ขังไหม ฟับอ้าวไม่มีอะไร <laughs> ไม่ขัง3ได้ไหมเนี่ย โอ้โหทอย3ไม่ได้นะครับคือเกมมันหน่วงทุกคน ไม่มีอะไรนี่แหละข้อเสียเลยนะครับมันกลับเมืองยากหน่อยใช่ไหมถ้า skill กลับเมืองไม่ติดนี่ก็โอ้โหเหนื่อยเลยนะเนี่ย ยังไงเพื่อน ถอยต่อนะ เบิ้ลเหรอเมื่อกี้ เขาสร้าง land ให้เรานะเพราะเขาติด debuff กุหลาบของไกอาอยู่นะเดี๋ยวเราจะถอย4เว้ย ยังไงนะยังไงนะเบิ้ลอยู่นะครับขังคุกไหม38เปอร์พับ ไม่ขังนะครับไม่ขังเดี๋ยวเรา จะเหาะไปตรงนี้ฟับขังคุกไหม จึ๊กก็ไปอ้าวเชิดนะครับเชิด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  เอาไงดีอะ <laughs> เชิด เดี๋ยวนะ5ได้ไหม คือเราไม่เชิดลงแรงไงเราจะเชิดให้ มันเกิดคำเตือน triple ขังไหม จึ๊กก็ไปนึงอ้าวขังนะครับขังเสร็จบังคับย้าย แล้วก็เหมือนจะ ห่อไปสร้างแลนด์มาร์กด้วยนะ เชิดนะครับเชิด ยังไงตุบ จ่ายเพื่อนใจ ตัดการ์ดไม่ตัดนะครับยอมไหมเนี่ยต้องยอมไหมล่ะ ยอมนะครับยอม ผมจะลองเอาไปเล่นกับตำนานจูนี่ดูบ้างนะครับ ตำนานจูนี่เนี่ยมันไม่มี skill เหาะไปสร้าง landmark เหมือนไกอาใช่ไหมแต่ว่ามันมี skill สาบฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นกระบอกภายในแถวถ้าเราเอาไปเล่นกับจี้ใหม่นะครับมันอาจจะ สลับกันออกหรือไม่อาจจะทำงานพร้อมกันถ้ามันแสดงผลใช่ไหม เราก็จะบังคับย้ายฝ่ายตรงข้ามมา landmark ของเราได้ง่ายขึ้นนะเดี๋ยวเราลองไปเล่นดูนะครับ มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้
เอลนี่นะครับ
เล่นเป็นคนที่สอง
ได้เล่นเป็นคนที่สองเอลนี่ว้าว เอลนี่ยังเถื่อนเลยนะครับ มี buff ด้วยนะ เบิ้ล2ไป ยังไงเนาะยังไงเนาะวิ่งไปแล้วนะครับวิ่งไปแล้ว โดนก๊อปปี้ติดไหม เอ้ยโดนก๊อปปี้ติดนะครับ ออฟในจี้เนี้ยผมว่าสร้างหลุมดำเมืองคูนแหละ <laughs> น่าจะเหมาะกับมันนะ ผมเนี่ยยังรีไม่ได้นะครับยังรีไม่ได้ ยังไงเนาะยังไงเนาะ ไม่มีอะไรหลุมดำวางครับวางที่แลนด์มาร์คของเรา หลุมดำวางรัวๆเลย บังคับย้าย หรือบังคับเรียกสร้างแลนด์มาร์คโอ้โดนก๊อปปี้ติดนะครับโดนก๊อปปี้ติด หลุมดำบางก่อล้าง นอนคุกปะเนี่ย ยังไม่นอนนะยังไม่นอนไปแล้วนะครับ ยังไงเนาะ เอาโหหมัดไม่ออกนะหมัดผมไม่ออก หมัดผมไม่ออก <laughs> เป็นแดงของฉัน ฟับ บังคับย้ายใช่ไหมหลุมดำวางไปหาฟับ ปั๊บเข้าไปหนึ่งซื้อต่อนะซื้อต่อ เอาหลุมดำวางฟับเดี๋ยวเราจะเบิ้ลลงหลุมดำนะ เบิ้ลหลุมดำฟับ ยังไงนะ ขังคุกไหมเนี่ย ฟับบังคับย้ายนะครับบังคับย้ายหรือสาบเป็นหุ่นกระบอกอะไรสักอย่างนึงนี่แหละนะ ฟับแล้วก็บังคับย้ายเปลี่ยนที่ตั้งใช่ไหมฟับไปทีหนึ่ง ยังไง ขังคุกนะทุกคนขังคุก ขังคุก กลับเมือง ฟับ เอาหลุมดำวางหลุมดำวางไว้ไหนดีวะ <laughs> วางนี่ฟับแล้วก็บังคับ ฟับไปทีนึงขังไหมเนี่ยไม่ขังนะครับไม่ขัง ไม่ขังฟองสบู่นะลืมบอกว่ามันมีขังฟองสบู่ด้วยจูนี่เนี่ยอ้าวขังนะครับอันนี้เอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้สาบนะครับสาบเป็นหุ่นกระบอก สาบเป็นหุ่นกระบอกเสียดายนะครับเสียดายไม่ขังคุกเอา เอโรนี่เอโรนี่ โอ้เบิ้ล10ได้นะครับเบิ้ล10ได้อย่างเทือนน่ะ เบิ้ล2ทีนึง วิ่งไหมโอ้โหเลดมอนวิ่งนะครับเลดมอนจะเป็นบัฟนะวิ่งนะ ดำวาง <laughs> โอ้ย บังคับย้ายไหมเนี่ย บังคับไหมบังคับเรียกไหมบังคับเรียกนะไม่ใช่บังคับย้ายบังคับเรียก ไปติดตั้งวงแหวนเวทนะ เบิ้ล2 1นอนคุกเปล่า ยัง ไปแล้วนะครับโอ้โหเฮ้ยถ้าเกิดไดเมนชั่นติดนี่แพ้เลยเนี่ย เอ้ยไม่กันทาสีทุกคนโอ้80 เปอร์นะไม่กันทาสีได้ยังไงวะ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเอ้ยโชคดีที่ไดเมนชั่นไม่ติดนะไม่งั้นนะแย่เลย น้องโนจะทำไงวะเนี่ย <laughs> เอ้ย ชกมันสาบมัน สืบเข้าไปหนึ่ง เหมือนจะอะไรสักอย่างหนึ่งโดนลูกสาบมันเอ้ยสาบเป็นหุ่นกระบอกนะสาบเป็นหุ่นกระบอก หมัดออกนะครับหมัดออกเดินหน้าถอยหลัง เบิ้ลไว้ลูกเบิ้ลไว้ ชกไปทีหนึ่งโอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะวางไว้ไหนดีจ๊ะวางนี่ละกันฟับ แล้วก็เรียกไปทีหนึ่งเปลี่ยนที่ตั้งยังไงขังฟองสบู่นะ ตัดการ์ดเนี่ยยังไงขังคุกอ้าวขังคุกทุกคน ขังคุกขังคุกเดี๋ยวเรา เราจะไปไหนดีนะ <laughs> เอ้ย เอาไงดีนะ เอากลับเมืองนี่แหละ ยังไง บังคับย้ายแน่ๆเอาหลุมดำวางไว้ไม่ให้มันจบลายนี่ เปลี่ยนที่ตั้ง ยังไงขังไหมขังซ้ำไหมเนี่ยโอ้ไม่ขังซ้ำนะตัดขาดไหมลูก70 เปอร์ ตัดขาดไปทีนึง เดี๋ยวถ้าขังคุกนะขังคุก38 เปอร์นะรู้เรื่องเลยขังคุกไม่อ้าวขังคุกเลยทุกคนโอ้โห อย่างนี้ก็ไม่รอดอะดิเอ้ย <laughs> โอ้ย ติดท้ายนะเมืองไม่แพงนะครับ ถ้ามีสร้างดำเมืองคูณใส่ให้มันนะโอ้โหบอกเลยโคตรดีอะ ยังไง เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยหลุมดำติดไหมเนี่ย ตาฉันแล้วตาฉันแล้ว ตาเรานะ เบิ้ลไหมเนี่ยเบิ้ลนะครับ สาบไปทีนึงโอ้โห บังคับย้ายบังคับย้ายไปดีไหมเนี่ย บังคับย้ายติดหมวกไปทีนึงโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย มาเพื่อนมาบังคับย้ายไปทีนึงหมับเข้าไปทีนึงโอ้โหขายนะครับขาย โอ้ยังไม่ยอมแพ้นะ ขังคุกมัน พับเข้าไปออกสาบไปหนุนก็บอกนะสาบไปหนุนก็บอกโอ้ยใช้ได้นะเล่นกับตัวนี้ก็มันอยู่นะ9 7นะเดี๋ยวออก11นะ คือเป็นหนุนก็บอกแล้วพร้อมโดนนั่นน่ะ ยังไงอ้าวขังคุกนะครับขังคุกโอ้โหแล้วก็ บังคับย้ายเอ้ยขังฟองสบู่ด้วยยังไงยอมให้เพื่อนยอมเถอะยอมเถอะยังไม่ยอมนะครับเมืองไม่แพง แล้วยังไงต่อเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เอาหลุมดำมาก่อน เบิ้ลยังไงเรียบร้อยอ่ะเป็นไงกันบ้าง <laughs> จี้ ปืน กักขังหลุมดำนะครับผมว่ามันก็โอเคนะแต่เปอร์มันน้อยไปหน่อยเนาะมันก็ หวังผลยากนะครับแต่ว่าถ้าติดมาเนี่ยมันก็คุ้มอ่ะมันก็โอเคเลยนะครับ แทบจะไม่มีอะไรกันได้เลยนอกจากความสามารถของ เดี๋ยวนะขอนึกชื่อก่อน พิวนะครับมันมีการขังคุกอยู่แล้วก็ ฮารยองที่มี skill การขังคุกเนี่ยของปืนตัวนี้อยู่นะ พวกมีเมียนแปลงร่างนี่ก็ไม่สามารถกันได้นะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะใครที่อยากได้ก็ตามหาเลยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย